สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอ้อ้วนครับผม วันนี้เราก็อยู่กับ All Star Tower Defense กับอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับ ที่นำ Gauntlet Mode กลับมามีบทบาทอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับ All Star นะครับในครั้งนี้นะครับ All Star ก็ได้นำเทพเงาหรือว่าซิดเนี่ยกลับเข้ามาให้แล้วตามคำสัญญานะครับในโหมดของ Gauntlet นั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการได้มานั่นก็คือเดินมาที่ Infinity นะครับ แล้วก็เดินมาหาโบลอสนะครับผม ซึ่งเหรียญในการแลกเนี่ยจะใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เหรียญนะครับ นี่นะครับผมแลกที่อันแรกได้เลยนะครับ แลกออกมาจะเป็น เจ็ด ดาวทันทีนะครับ ใช้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เหรียญเท่านั้นนะครับสำหรับในการแลกตัว เจ็ด ดาวอย่างซิดเทพเงามาใช้แต่อยู่ในร่างของผู้หญิงนั่นเองนะครับ ซึ่งซิดหรือเทพเงาตัวนี้นะครับกับตัวเนี้ยที่มีราคาแพงนะครับ มีทุกๆอย่างเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ ยกเว้นรูปลักษณ์หน้าตาแล้วก็ blessing นั่นเองนะครับ นอกนั้นเนี่ยเหมือนกันหมดเลยเห็นไหมครับอ่ะนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยผมก็จะนำตัวซิดหรือเทพเงาของเราเนี่ยไปใช้งานนะครับ ก็ก่อนอื่นก่อนใดขอแนะนำตัวที่จะนำไปลง Gauntlet ในวันนี้กันก่อนแล้วกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็จะเป็นซิดเทพเงาของเรานั่นเองนะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครไม่มี มีตัวอื่นที่ทำ damage ได้สูงๆ สามารถนำไปใช้แทนได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกัตนะครับ หรือว่า ใครเดีย ม็อบนะครับใช้ได้หมดนะครับผมขอให้เป็น damage แรงๆก็พอคิริโตะโบรอสหรือว่าลูฟี่อะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะใช้ได้นะครับขอแค่เป็น damage ก็พอแล้วก็คำนวณเงินดีๆนะครับให้มันสามารถวางเดียวโรได้ สามารถวางบูได้ สามารถวางคาตานะได้ สามารถวางริโมรุได้ แล้วก็สามารถวางไอจังได้นะครับประมาณนี้นะครับผมออฟที่ผมนำไปนั่นก็คือ Ultra Magic อยู่ที่ซิดนะครับส่วนเดียวโรไม่ได้ใส่ออฟอะไรเลยนะครับบูเนี่ยใส่ออฟระยะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์คาตาคุริใส่ออฟระยะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ริโมรุเนี่ยใส่ออฟ Universal สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนไอจังใส่ออฟ พี ไอ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันใน Gauntlet Mode กันเลยดีกว่านะครับผม วิธีมา Gauntlet Mode นะครับ ก็เปิดไปที่ Mix นะครับผม แล้วก็เลือก Gauntlet Mode นะครับ แล้วกด Start ได้เลย เจอกันข้างในครับโอเคครับผมเข้ามาถึงนะครับ เริ่มแล้วก็เซตคาตาคุริไว้ด้านหน้าตรงนี้หนึ่งตัวนะครับผม แล้วก็ด้านหลังตรงนี้หนึ่งตัวนะครับเซตแค่สองตัวพอนะครับ ถ้าเกิดใครอยากเซตมากกว่านี้ก็สามารถทำได้นะครับ เราจะเซตคู่แบบนี้ก็ได้นะครับเนี่ยแบบนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เซตริโมรุเนี่ยไว้ประมาณตรงนี้ละกันนะครับผม แล้วก็ เซตเป็นเอ่อเดียวโลนะครับไว้ขวามือหรือว่าใครจะเซตไว้เนี่ยแถวๆนี้เลยก็ได้นะครับ เอาที่แบบว่าเรากดถนัดถนัดนะ เพราะว่าเราจะไม่ใช้ damage ของมันนะครับ อ่ะเสร็จแล้วเซตเทพเงาไว้นะครับหนึ่งตัวนะครับผม อ่าประมาณนี้ก่อนนะครับที่เหลือนะครับให้เราเซตไอจังไว้บริเวณตรงกลางอย่างนี้ก็ได้นะครับเอาที่เราสะดวกกดอัพง่ายๆสบายๆนะครับกดบึ้มไปเลยนะครับแล้วมันก็จะมีตัววิ่งหลุดออกมากดล้างนะครับผม อ่ะอันนี้คือจะทำให้เราเล่นง่ายมากๆนะครับใน wave ที่หนึ่งนะครับผมก็จะไม่มีอะไรเลยนะครับ wave ที่หนึ่งเนี่ยก็จะเหลือตัวเดินเพียงแค่ตัวเดียวเลยนะครับเพราะว่าเราใช้เทพเงาเนี่ยเคลียร์ unit วิ่งในช่วงต้นเกมออกไปแล้วนะครับสังเกตยังไง วินาทีถูกปรับมาเหลือประมาณ สี่สิบหก วินาทีนะครับ สี่สิบหก วินาทีเนี่ย unit วิ่งจะวิ่งออกมาหนึ่งตัวนะครับในวิที่ สี่สิบแปด จะวิ่งออกมาอีกหนึ่งตัวนะครับเพราะฉะนั้น สี่สิบหก กดได้เลยหนึ่งครั้งนะครับมันก็จะเหลือตัววิ่งให้เราตัวหนึ่งหรืออาจจะเหลือตัววิ่งทั้งสองตัวเลยก็ได้นะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับช่วงต้นเกมในส่วนของการเลดโหมดนะครับก็เซตเท่านี้เลยนะครับไม่ได้มีอะไรมากส่วนบูนะครับผมแนะนำนะครับถ้าจะเซต เอาแบบตึงๆเลยนะเซตบริเวณนี้ก็ได้นะครับอ่ะสี่ตัวสักตรงนี้นะครับหนึ่ง สอง สามเอาไปสามขั้นเห็นไหมมันจะสุดพอดีนะครับ อ่ะเห็นปะมันจะสุดพอดีนะครับเราก็ซัดไปเลยนะครับอ่าใครจะขยับขึ้นมาสักนิดนึงก็ได้นะครับนี่แบบนี้หนึ่ง สอง สามนะครับสุดเลยทีนี้นะครับขยับขึ้นมาคู่กันเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม นะครับวางไปเลยสี่ตัวนะครับหนึ่ง สอง สามแบบนี้ได้เลยนะครับ อ่ะสังเกตนะครับสุดวงคือตรงนี้ใช่ไหมให้เราวางเหยียบวงพอดีนะครับก็กะสักประมาณตรงนี้ก็ได้นะครับสี่ตัววางไปเลยนะครับ อ่ะทีนี้เราก็จะได้ครบลูปแล้วนะครับเราจะเน้นเหยียบวงกันพอดีนะครับเพื่อให้มันเอ่อเขาเรียกอะไรนะชนลูปหยุดเวลากันนะครับอืมประมาณนั้นแล้วเราก็เปิดคูณสามได้เลยนะครับเปิดกดตัวที่หนึ่ง นะครับ ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สามนะครับ ตัวที่สี่นะครับผม อ้าว ผมเข้าใจผิดผมวางผิดนะครับโอ้โหขอโทษด้วยขอโทษด้วยทุกคนอย่าวางตามผมแบบนี้นะ อ่าเราได้ลูปหยุดเวลาสี่ตัวแบบนี้แล้วนะครับให้เรามาวางช่วงหลังๆนะกะให้สุดวงของตัวเนี้ยชนตรงนี้นะครับไม่ใช่ตัวมันชนโอเคผมพลาดเองผมพลาดเองผมขอโทษนะครับขอโทษขอโทษอ่าเราก็กะสักประมาณตรงนี้นะครับอัพไป อ่ะน่าจะชนพอดีนะครับเดี๋ยวขอสังเกตก่อนอ๋อไม่ชนไม่ชนนะขยับมาขวานิดนึงนะครับเงินเราเหลือนะไม่เป็นไรนะครับอัพไปเลย อันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกันนะวิธีวางวงชนอ่านี้ขาดหน่อยนึงนะครับ อ่ะขยับอีกนิดนึงนะครับประมาณตรงนี้นะครับผมอันนี้น่าจะชนแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคนะครับก็เซตไว้บริเวณแถวนี้ได้เลยนะครับผมเซตไปทางนู้นแล้วกันนะ อ่ะประมาณนี้นะครับตำแหน่ง ลูปบูนะครับอ่ะประมาณนี้เลยเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับลูปบูแปดตัวหยุดหน้าตั้งแต่ทางออกยันอ่าสุดสะพานนะครับ เห็นไหมอ่ะชนพอดีเนาะนะครับชนพอดีนะครับชนพอดีทุกตัวนะครับก็จะประมาณนี้นะครับในช่วงต้นเกมก็จะไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวผมก็คงจะไม่ได้ตัดเอ่อช่วงกลางเกมจนถึงปลายเกมเนี่ยมาให้ทุกคนได้ดูนะครับเพราะว่า มันจะนานแบบนานมากอะครับคลิปมันจะเป็นแบบครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างนี้เลยนะเพราะฉะนั้นผมก็ อาจจะทำเอ่อช่วงต้นเกมให้ดูนะครับแล้วก็จะเป็น late game เลยนะครับก็คือท้ายเกมนั่นแหละนะครับก่อนที่แบบว่าจะชนะแล้วอะไรอย่างนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวจะเอามาให้ดูเนี่ยประมาณช่วงช่วงนั้นแทนละกันนะครับ อ่ะเพื่อจะไม่เป็นการเสียเวลาของคุณผู้ชมนะครับอ่ะเสร็จแล้วหลุด loop นั้นมานะครับเปิด loop นี้ต่อได้เลยนะครับผม อ่านะครับ อ่ะเราก็ต่อ loop นี้ไปเลย เรียบร้อยครับผม loop หยุดเวลาทั้งสอง loop ถูกดำเนินการมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนเดียวโลเนี่ยเราจะกดบริเวณตรงนี้ก็ได้หรือเราจะกดบริเวณตรงนี้ก็ได้แล้วแต่เราเลยนะครับแต่เดี๋ยวผมจะกดสักบริเวณเอ่อเริ่มเริ่มมาถึงตรงนี้นะครับอ่ะประมาณตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะกดประมาณตรงนี้นะครับแต่อันเนี้ยเนี่ยมันเลยไปแล้วเพราะฉะนั้น wave ที่หนึ่งเนี่ยผมจะไม่กดนะครับเดี๋ยวผมจะไปกดใน wave ที่สองนะครับเพราะว่าการเอ่อ wave ที่สองเนี่ย cooldown ไม่ทันนะครับเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้เดี๋ยวจะปล่อยตายไปนะครับผมมัวแต่อธิบายเรื่องบูแล้วก็หาตำแหน่งบูให้นะครับก็เลยช้าสักนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับผม อ่ะตอนนี้ก็ปล่อยวิ่งมาเลยนะครับตายไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราจะ ย้อนใน wave ถัดไปแทนนะครับเตรียมตัว ล้างสถานะนะครับผม ตอนนี้เข้าใกล้ระยะทำการของเทพเงาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องเตรียมตัวล้างสถานะสำหรับ wave ถัดไปแล้ว wave หนึ่งเนี่ยก็จะได้ราวๆเกือบเกือบ หนึ่งพัน วินะครับถ้าเกิดเราได้ย้อนด้วยอะไรด้วยเนี่ยน่าจะ หนึ่งพัน วินิดๆนะครับผม ก็ถือว่าไม่แย่นะครับสำหรับการโซโล่นะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรมากประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเรามาดูในช่วง wave ถัดไปกันดีกว่านะครับว่าเราจะกดย้อนของเดียวโรเนี่ยประมาณตรงไหนนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนนั้นครับผม โอเคนะครับใน wave ที่สองเนี่ยก็สังเกตนะครับว่า unit เนี่ยจะเดินมาถึงบริเวณที่ผมจะกดเดียวโลแล้วนะผมก็จะเปิดหน้าเดียวโลรอเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวรอถึงตรงเนี้ยเดี๋ยวเราก็จะกดกันเลยนะครับ เอาเป็นเอาเป็นดูแค่ตัวหลังนะตัวหน้าไม่ต้องสนใจนะครับเราเน้นตัวหลังนะครับ เดี๋ยวรอตัวหลังเข้าโซนก่อนนะครับแล้วเราก็จะกดเลย โอเคตัวหลังเข้าโซนแล้วกดเลยนะครับเห็นไหมมันจะย้อนกลับมาเนี่ยสุดบริเวณนี้พอดีนะครับหลังจากนี้ก็จะไม่มีอะไรแล้วเราก็จะปล่อยมันเดินไปจนสุดเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีเนี่ยตอนท้าย wave เลยแล้วกันนะครับแบบ wave ใกล้ wave โคนหรือว่าใกล้จะแพ้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะมาเปิด ให้คุณผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับส่วนวิธีเซตตัวเนี่ยเดี๋ยวผมเดินช้าๆให้ดูอีกสักหนึ่งรอบนะครับ ด้านหน้าหนึ่งคู่นะครับหรือตัวเดียวก็ได้นะครับเป็นคาตาคุรินะครับแล้วก็หลังหินบริเวณนี้หนึ่งตัวเป็นคาตาคุรินะครับบริเวณกลางหินเซตบูเป็นสี่ตัวทำ loop auto time stop นะครับแล้วบริเวณตรงกลางนะครับหน้าสะพานบริเวณหน้าก้อนหินก้อนนี้จะมีบูอยู่สี่ตัวนะครับทำ auto time stop เช่นเดียวกันนะครับผม ส่วนด้านหลังนะครับสามตัวที่เราตั้งนะครับ จะเป็นตั้งเป็นแนวเป็นสามเหลี่ยมนะครับ จะมีริโมรุนะครับ เทพเงาแล้วก็ไอจังนะครับ นะครับไอจังเนี่ยจะเปิด buff auto ไว้ตลอดเลยก็ได้ หรือว่าใครจะดองให้นานขึ้นก็ปิดได้เช่นกันนะครับผมส่วนทางด้านขวามือนะครับ ผมจะเซตเป็นเดียวโลนะครับ หรือตรงไหนก็ได้ที่มันไม่ทำ damage กับ unit นะครับ เพราะว่าเดียวโลเนี่ยตีเป็น bleed นะครับ ทับกับเทพเงาที่เราพกมา เทพเงาก็ตีเป็น bleed เช่นกัน ผมเลยไม่ไปตั้งไว้ที่ด้านหลังนะครับ ผมเลือกที่จะตั้งไว้บริเวณนี้เพื่อไม่ให้ทำ damage ทับสถานะกับเทพเงานั่นเองนะครับ เพราะว่าเราเอาเดียวโลมาเพื่อใช้ ability อย่างเดียวเท่านั้นนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการเซตตัวละครคร่าวๆนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราตัดภาพมาเจอกันตอนที่ใกล้จะแพ้กันเลยแล้วกันนะครับผม โอเคครับผม wave นี้ก็น่าจะแพ้แล้วนะผมคิดว่านะครับ เพราะว่าเลือด unit เนี่ยเหลือค่อนข้างเยอะนะ แต่ผมก็จะพยายาม เอ่อยื้อให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น wave โคนนะ เดี๋ยวผมจะพยายามยื้อให้ได้ดีที่สุดนะครับ อ่าอันนี้เท่าที่พอทำได้ก็จะประมาณเท่านี้นะครับ ก็น่าจะได้ราวๆหกพันวินะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเอ่อการลง Gauntlet Mode นะครับ โดยใช้ เอ่อเซตที่เล่นต้นเกมได้ค่อนข้างง่ายนะครับ กลางเกมปลายเกมก็พอไปได้อยู่ก็จบราวๆหกพันนะครับ ก็สามารถที่จะจบไกลกว่านี้ได้อีกนะครับ ถ้าเกิดใครสามารถทำได้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปไว้เลยนะครับ ว่าเซตนี้เนี่ยคุณสามารถพาไปได้ถึงกี่วินาทีนะครับผม อ้าวรอดนะครับอ๋อไม่รอดไม่รอดไม่รอดนะครับ ยังเหลือยังเหลือข้างหลังอีก โอเค ผมคิดว่าจะแพ้แล้วเนี่ยยังเหลือนะครับ ยังเหลืออยู่นิดนึงนะครับ ก็น่าจะไปได้อีกสักหนึ่ง wave นะครับ ก็เดี๋ยวผมขอปิดคลิปในนี้เลยนะกันนะครับ คง wave หน้าคงไม่รอดแล้วนะครับ เพราะว่า wave ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือแบบผมกดไปแบบทุกอันคือ cooldown เต็มเต็มหลอดเลยนะ แบบยังไม่ลดเลยนะครับ แล้ว unit ที่เดินเนี่ยมันเขาเรียกอะไรนะ เกินครึ่งทางมาแล้วนะครับ ก็อาจจะทำให้ cooldown เนี่ยไม่ทันอยู่แล้วเนาะ โอเคนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้ถึง ยี่สิบ ไลค์ด้วยนะครับ ฝากกดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกด Subscribe และก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับสำหรับการ solo Gauntlet วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ